ทุกคนวันนี้นะคะเรามาทำเมนูนะคะ สแลนดาร์แพชชั่นโซดามิสนะคะ ใครที่ได้รับ สแลนด้าไปแล้วนะคะ อย่าลืมเมนูนี้ ขอบอกว่าเด็ดและก็อร่อยมากนะคะ นี่เลยเราก็จะมีโซดา ใส่เข้าไป ดูความซ่าของมันนะคะอ่า คือถ้าเกิดว่าชงแบบแก้วหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องใส่สแลนด้าหมดซองนะคะ นี่เลยเราก็จะใส่สแลนด้านะคะ ลงไป อันนี้เป็นซอง test นะคะ ใส่ลงไปแค่ประมาณ ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าหนึ่งซองเนี่ยมันจะชงน้ำได้ห้าร้อย มล เลยนะคะอ่าเราก็จะคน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 นะคะ แล้วก็จากนั้น เราก็จะใส่ นี่ค่ะเสาวรสลงไปนะคะ อุ้ยกระเด็น ลงไป ในสแลนด้าโซดานะคะ มันจะอร่อยมากๆเลย แก้วนี้ได้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะ หน่อยมองว่าสำหรับหน่อยวันนี้นะ ก็จะกินเป็นมื้อเย็นเลยนะคะ เพราะว่าตัวสแลนด้าสแลนด้าดริงนะคะ มี อ่าไฟเบอร์ที่ทำให้เราอิ่มด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยเรา burn เหมือนเราออกกำลังกายด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญในตัวสแลนด้าดริงนะ มีวิตามินซีสูงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่า หนึ่ง แก้วนะคะ ให้ทั้งวิตามินซี ให้ทั้งอิ่ม แล้วก็ให้ทั้ง burn เลยค่ะ แล้วเราใส่เสาวรสลงไปอีก เพิ่มอรรถรสแบบ บอกเลยว่าดีที่สุด นะคะ นี่ น่าทานไหม เห็นไหมคะทุกคน น่ากินมาก มันก็จะแบบ ซ่าซ่ากับซ่าซ่าโซดา แล้วก็หอมสแลนด้าดริงนะคะ แล้วก็มีกลิ่น แล้วก็มีเสาวรสผสมลงไปอีก คือแบบบอกเลยว่าฟินมาก อร่อยมากๆเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ เมนูนี้นะทุกคน ใครได้รับสแลนด้าดริงไปแล้วนะคะ อย่าลืมเมนูนี้นะคะ